ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 24 ธันวาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันพุธ ลงสนามกันทั้งหมดถึง 14 คู่ และอีก 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเปิดบ้านเจอกับ Washington วิซาร์ด คู่ที่ 2 7โมงครึ่งเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์เจอกับ Chicago บูล และคู่ที่ 3 มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเจอกับนิวยอร์กนิกส์ครับ ไปกันที่คู่แรกการพบกันระหว่างชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับวันนี้เปิดบ้านสเปกตรัมเซ็นเตอร์เจอกับ Washington วิซาร์ด โดยชาร์ลอตต์วันนี้นำโดยซุปตาหน้าหล่อลาเมโลบอลครับคอนคเนเปิลเบรนดอนมิลเลอร์ไมล์บริดเจสแล้วก็ไรอันคาวเบเนอร์เป็นเซนเตอร์คอยรีบาวครับ 5 เกมหลังสุดชาร์ลอตต์ชนะ 2 แพ้ไป 3 เกม ผู้เล่นที่บาดเจ็บวันนี้มีแค่แกรนท์วิลเลียมเท่านั้นครับส่วน Washington วิซาร์ดนำโดยตัวเก๋าซีเจแม็กคอลลัมกับคริสมิดเดิลตันเสริมด้วยบาโลคูลิบาลีคีชอนจอสส่วนเซนเตอร์คอยรีบาวยังคงใช้อเล็กซาครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นตัวสำรองอย่างแคมวิทมอร์ครับคู่นี้ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับทีมอันดับ 12 ในสายตะวันออกมีฟอร์มการเล่นแล้วก็มีมิติเกมบุกที่ดีกว่า Washington วิซาร์ดครับแล้วก็เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านคาดว่าชาร์ลอตเองครับก็น่าจะทำแบบเต็มที่ครับมีโอกาสที่จะคว้าชัยในเกมนี้ครับทุกสำนักก็คิดเช่นนั้นครับให้ชาร์ลอตเป็นต่ออยู่ประมาณ 5 แต้ม มองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลในคู่นี้เลือกฝั่งเจ้าบ้านชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเผด็จศึก ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างแอตแลนตาฮอคส์ครับเปิดบ้านสเตทฟาร์มอารีนาเจอกับ Chicago บูลเป็นเกมที่ต้องดวลกัน 2 เกมติดครับ โดยเจ้าบ้านแอตแลนตาฮอคส์นำโดยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังครับนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ซัคคารีริซาเชอร์ จาเลนจอห์นสันและออนเยกาโอคองวูผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บคริสแตฟพอซิงกิสกับไดสันแดเนียล ส่วน Chicago บูลครับวันนี้นำโดยโจสกิดดี้โคบี้ไวท์ไอแซคโอโคโร มาเทียสบูเซลิสและก็นิโคล่าบูเซวิตโดย Chicago บูลฟอร์มเยี่ยมครับ 5 เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวโดยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ Chicago บูลสามารถบุกมาปราบแอตแลนตาฮอคได้ถึงถิ่นครับเกมนี้ฮอคเองก็มีโอกาสที่จะแก้ตัวครับหลังจากที่แพ้มา 3 เกมรวดใน regular season คิดว่าโค้ชอย่างควินชไนเดอร์น่าจะแก้เกมมาพอสมควรครับที่จะมาแก้เกมทางด้านโจสกิดดี้กับนิโคล่าวูเซวิตวันนี้มองว่าแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังน่าจะนำทีมล้างแค้น Chicago บูลได้เก็บชัยในบ้าน ไปที่คู่ที่ 3 มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟหมาป่าเจอกับนิวยอร์กนิกส์โดยทิมเบอร์วูฟนำโดยแอนแมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับเสริมด้วยดอนเต้ดิวิเซนโซจาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์ ส่วนทีมเยือนนิวยอร์กนิกส์วันนี้จะไม่มีจาเลนบรันสันลารีชาเมตครับแล้วก็ไมค์แม็กไบรด์ครับถือว่าส่งผลต่อทีมครับ วันนี้จะนำโดยคาร์แอนโทนีทาวครับโมเมดเดียวาร่ามิเกลบิเจส โจชฮาร์ตแล้วก็ไทเลอร์โคเล็กครับ โดยนิวยอร์กนิกส์5เกมหลังสุดแพ้เกมเดียวครับส่วนทิมเบอร์วูฟก็มีฟอร์มที่ดีเช่นกันครับ5เกมหลังสุดก็ชนะได้ถึง4เกมผู้เล่นบาดเจ็บทิมเบอร์วูฟไม่ค่อยมีปัญหาครับมองว่าวันนี้ครับทิมเบอร์วูฟเหนือกว่านิวยอร์กนิกส์จริงๆครับเนื่องจากนิกส์เองไม่มีจาเลนบรันสันแต่อย่างไรก็ตามครับชุดผู้เล่นที่เหลืออยู่นำโดยคาร์แอนโทนีทาวครับน่าจะต่อกรกับทิมเบอร์วูฟได้อย่างสูสีอาจจะแพ้ในเกมนี้ครับแต่มองว่าน่าจะแพ้ไม่เกินเรทราคาที่บวก7ครับ วันนี้ก็กัดฟันเลือกนิวยอร์กนิกส์ไปครับแม้รู้ว่าเสี่ยงเนื่องจากจาเลนบรันสันไม่ลงสนามทัศนะจานเจ3คู่หน้าช่องน้ำเงินครับ2คู่แรกชอบบาสต่ออย่างชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตแล้วก็ทางด้านแอตแลนตาฮอคส์ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็อยากให้เลี่ยงครับแต่ถ้าอยากลงทุนวันนี้ชอบนิวยอร์กนิกส์ในฐานะผู้เล่นตัวสำรองมากกว่าแพ้คงไม่เกิน7คะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ